วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเปิดการพิมพ์ 2 หน้า Print Duplex
สำหรับ
เครื่องพิมพ์ Pantum CP2200DW และ
10
CM2200FDW มาฝากกันค่ะ หากต้องการพิมพ์เอกสาร 2 หน้าอัตโนมัติ สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเข้าไปที่
ค่ะ
Control Panel คลิกขวาเลือก Printer Property เลือก Preference ตรงหัวข้อ Print on both sides Duplex ก็ให้เลือกเป็น Print on both sides จะเห็นว่าตัวอย่างของกระดาษก็จะเปลี่ยนเป็นแบบพิมพ์ 2 หน้าค่ะ จากนั้นก็กดโอเค หากไม่มี Print on both sides ให้เลือกก็สามารถตั้งค่าได้ดังนี้ค่ะ คลิกขวาเลือก Printer Property เลือก Configuration เลือก Duplexer แล้วก็กด Apply แล้วก็ให้เราตรวจสอบอีกครั้งค่ะ ก็จะเจอหัวข้อ Print on both sides เพียงเท่านี้คุณก็สามารถตั้งค่าการพิมพ์สองหน้าได้ด้วยตนเองแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฉลาดเลือก เลือกแพนทั่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ